ทำไมคุณเดินกลับมาแบบนี้ล่ะคะ
ก็ผมไม่มีผ้าขนหนูนี่
นั่นไงอันนั้นที่ฉันฉันใช้เมื่อครู่
เธอปลายนิ้วไปยังจุดที่ตัวเองวางของที่ว่าไว้ทันที กฤตินัยมองตามและต้องยิ้มกริ่ม เดินไปหยิบมาเช็ดตัวอย่างสบายอารมณ์
เสร็จหรือยังคะ
เธอถามทั้งที่ยังหันหน้าหนีเขาอยู่ อะไร ก็เสร็จตั้งแต่เมื่อคืนแล้วไง หรือว่าคุณยังไม่เสร็จ อืม เอ๊ะเมื่อคืนมันตั้งหลายยกนี่นะ ไม่เสร็จเลยสักครั้งเหรอ
บอกขณะมายืนโอบเธอทางด้านหลัง ฉันไม่อยากพูดกับคุณแล้ว รีบเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วรีบออกไปเถอะค่ะ วันนี้เรามีนัดกันคุณลืมไปแล้วเหรอ
อันที่จริงเธออยากให้เขาออกไปก่อนที่นุชนาจะเข้ามาในช่วงบ่าย ดีนะที่ช่วงเช้าเธอโทรไปบอกอีกฝ่ายว่าปวดหัวขอนอนพักอีกสักหน่อย และจะเข้าไปพบลูกค้าตอนบ่ายสอง ไม่งั้นญาติผู้พี่คงได้เข้ามาเจอดีเป็นแน่แท้
อุ๊ย อะไรกันคะ
พาทินีสะดุ้งเมื่อคนตัวโตตวัดร่างเธอเข้าสู่อ้อมแขน จากนั้นก็เดินดุ่มๆไปยังเตียงนอนที่ยังคงยับยู่จากการรับศึกหนักเมื่อคืน เขาผ่อนร่างเธอลงอย่างเบามือพร้อมกับตัวเองที่ทอดลงเคียงข้าง
ก็คุยกันซะที่นี่ล่ะ ผมก็อยู่ที่นี่แล้ว จะไปคุยที่บริษัทให้เหนื่อยทำไม
ได้เหรอคะ
ได้สิ ได้ทุกอย่างที่คุณต้องการ
ตาคมวาววับบ่งบอกความต้องการจากห้วงลึกอีกครั้งจนหญิงสาวหน้าแดงเรื่อ รับรู้โดยสัญชาตญาณว่าเขากำลังต้องการอะไร จึงพยายามเปลี่ยนประเด็น นั่นเพราะเธอไม่ไหวแล้วนั่นเอง
ถ้างั้น เราไปคุยกันเลยไหม
ยังไม่ต้องรีบร้อน เรามีเวลาถมเท แต่ตอนนี้ผมขอชื่นใจก่อน
ไม่เหนื่อยบ้างหรือไงคะ
ไม่เลยสักนิด
คนบ้าพลัง ไปเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนนักหนาคะ
คุณทำให้ผมเป็นแบบนั้น
ฉันยังไม่ได้ทำอะไรสักนิด
พาทินีเอียงคอถามอย่างน่ารักน่าเอ็นดู
นี่ไงล่ะ ที่มันทำให้ผมไม่รู้จักพอ
ฝ่ามือหนาลูบไล้เข้าใต้ร่มผ้าก่อนหยุดนิ่งที่ทรวงอกอวบอัด เขาเคล้นคลึงเบาๆ และเธอก็เผลอตอบรับด้วยการแอ่นกายเข้าหาโดยไม่ตั้งใจ ไฟราคะเริ่มกลืนกินชายหนุ่มอีกระลอก ก่อนเลิกชายเสื้อขึ้นไปกองไว้เหนือเนินอกอวบ เขาก้มลงมาดูดดื่มอย่างเมามัน จนเธอร้องครางออกมาอย่างกลั้นไม่อยู่
คุณทำให้ผู้หญิงทั้งโลกไม่มีความหมายใดๆในสายตาผม แค่คุณคนเดียวเท่านั้น คนอื่นผมไม่ต้องการ
หญิงสาวยิ้มบางซึมซับถ้อยคำหวานเข้าสู่หัวใจอย่างชื่นมื่น แม้จะเป็นคำพูดที่กล่าวออกมาลอยๆในช่วงถูกไฟพิศวาสครอบงำ แต่เธอก็รู้สึกได้ว่าเขาคิดเช่นนั้นจริง จะด้วยความหลงหรืออะไรก็ช่าง แต่เธอยอมรับกับตัวเองเช่นกันว่ารักเขาเหลือเกิน
ผมรักคุณนะ จะให้พูดอีกกี่ร้อยกี่พันครั้ง ผมก็จะพูดเหมือนเดิมว่าผมรักคุณ พาทินี
แพทก็รักคุณค่ะ
สรรพนามแทนตัวเปลี่ยนไปทันทีหลังบอกความในใจ
ชื่นใจจัง
นี่ต่างหากที่ปลุกเร้าอารมณ์เขาคำว่ารักจากปากหญิงอันเป็นที่รักยิ่งทำให้เขามีความปรารถนาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด
เราต้องลุกแล้วนะคะ อีกประเดี๋ยวเลขาแพทก็จะเข้ามาแล้ว คุณควรแต่งตัวให้เรียบร้อยก่อนที่เธอจะมาเห็น
ขอชื่นใจอีกหน่อยไม่ได้เหรอ
แต่แพทไม่ไหวแล้วนะคะ อีกอย่างเรายังไม่ได้พูดคุยเรื่องงานกันเลย
กฤตินัยคลี่ยิ้มมองคนรักอย่างเอ็นดู ไม่ว่าเธอจะอยู่ในอารมณ์ไหนก็มักสร้างความน่ารักน่าพิสมัยให้เขาได้ทุกเมื่อเชื่อวัน ชายหนุ่มกดปลายจมูกโด่งลงบนแก้มขาวนวลฟอดใหญ่ สูดเอาความหอมจากแก้มสาวเอาไว้ในกายจนชุ่มปอด ก่อนจะพลิกร่างลงไปนอนหงายแล้วรั้งตัวเธอไปไว้ข้างบนแทน
งั้นก็ว่ามาเลย ผมรอฟังอยู่
คุณก็ลุกก่อนสิคะ จะมานอนคุยแบบนี้ได้ยังไง
ผมก็ลุกตลอดเวลาอยู่แล้วเนี่ย คุณไม่เห็นหรือไงยาหยี
วันๆคิดแต่เรื่องแบบนี้เหรอคะ ไปถึงไหนถึงไหนก็ยังยูเทิร์นกลับมาเรื่องเดิมอีก
ว่าให้ไม่เต็มเสียงนัก
ก็คนมันชอบนี่ หรือคุณไม่ชอบ แล้วใครกันน้อที่ส่งเสียงร้องครวญครางไม่หยุดตลอดทั้งคืน
หยุดพูดไปเลยนะคะ
ตะคอกเสียงแข็งพลางสะบัดตัวแรงจนหลุด จากนั้นก็ยืนมองเข้าตาเขม็ง
ดุเป็นด้วยฮะเมียผม มีลูกขอคนนะครับ
พอพูดถึงลูกเขาก็นึกครึ้มอยากมีขึ้นมาทันที ร่างหนาที่กระเถิบไปนั่งพิงหัวเตียง มองแม่ม้าพยศคนสวยอย่างชอบใจ
สรุปคุณจะคุยไหมคะ
ถามเสียงเคร่งขรึมกว่าเก่า หลังเขาไม่ยอมเข้าเรื่องเสียที กฤตนัยพยักหน้าตอบรับ พลางหยิบเสื้อผ้าที่เธอเก็บไปวางไว้บนเตียงขึ้นมาสวมใส่อย่างไม่รีบเร่งนัก จากนั้นก็เดินมาจูงมือบางไปนั่งบนโซฟาเนื้อดีในเวลาต่อมา ตาคมกวาดมองเอกสารที่เธอยื่นส่งมาให้ ใบแล้วใบเล่าอย่างพิจารณา โดยมีลายเซ็นเข้าอนุมัติการยกเลิกทุกฉบับ แผ่นหลังแกร่งเอนพิงพนักโซฟาอย่างใช้ความคิด ขณะหูก็รับฟังถ้อยคำอธิบายที่ยาวเหยียดของเธออย่างตั้งใจ จนเมื่อพูดจบเธอก็ยิงคำถามใส่เขาทันที